ทำไมน้องม่านฟ้าถึงได้ดาวคะ
อ๋อ ก็น้องตอบคำถาม teacher นายจิวได้ไง
Teacher ถามว่าไงบ้าง
ถามว่าก็ถามเป็นภาษาอังกฤษว่า แล้วก็ให้นักเรียนทาย แล้วก็เอายกขึ้นมาให้ teacher นายจิวเห็นไง
แล้วน้องได้กี่ดวง
น้องได้สามดวง เพื่อนน้องได้ บางคนก็หนึ่งดวง บางคนก็สองดวง บางคนก็สามดวง นี่น้องจะบอกอะไรให้ ใครใครได้สามดวงเหมือนน้องรู้ไหม
อืม
เพื่อนน้องชื่อโอ เป็นผู้ชายไง
ไหนโชว์ให้แม่ดูสิ
จิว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 อันนี้ลายหนึ่ง อันนี้ลายสอง อันนี้ก็ลายสาม ลายหนึ่งลายสองลายสาม ลายหนึ่งอะไรสองอะไรสามอะไรสี่อะไรห้าอะไรหกเลย อะไรหนึ่งอะไรสองอะไร
แล้ว teacher ถามว่าไงคะ
ถามเป็นภาษาอังกฤษ
น้องตอบว่าไง
คุณก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็เอายกให้ teacher ในเจียวเห็น
เหรอคะ
ใช่เยอะค่ะ แล้วก็จมูกปั๊บเด็ก
ไหนโชว์คุณแม่สิ วันนี้ได้กี่ดวงนะ
ค่ะ
ไหนบอกว่าติดแล้วสองดวง
ติดแล้วสองดวงหมายถึงตอนเช้า
เหรอ แล้วหนูมาได้ทั้งหมดวันนี้กี่ดวงได้ทั้งหมดอะ
สามบวกสองก็ได้ห้า
เหรอได้ห้าดวงเลยเหรอ
ห้าดวง
โว้เก่งเก่งเก่งจังเลย
เพื่อนบางคนน้องได้สี่ดวงแล้ว
อืม
เดี๋ยวสติกเกอร์อันเนี้ยน้องจะเอามาแปะที่โรงเรียนอยู่ เดี๋ยวแปะพรุ่งนี้
อ่า ใครได้เยอะแล้วทำยังไงคะทีนี้
ฮะถ้าได้เยอะจนสุดแล้วอ่ะ เออ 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 เออเพื่อนน้องชื่อนาวินน่ะ เขาก็นับอยู่นะ ว่ามีต้องสะสมเท่าไหร่ถึงจะได้ถึงจะได้มงกุฎเจ้าหญิง
เหรอ
ก็ สิบสามดวง เฮ้ยผิดผิดผิด
แล้วน้องได้กี่ดวงแล้วนะ
น้องได้ห้าดวง
เหรอ
เพราะว่าอันนี้เป็นเอาก็สามบวกห้าเอ้ยไม่ใช่ก็สามบวกสองได้เท่าไหร่ล่ะ
ห้า
ห้านั่นแหละนั่นได้ค่ะบวกสองไป อ่ะได้เท่าไหร่ ห้า
แล้วคุณแม่ถามว่าเมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนอนนะเกิดอะไรขึ้นนะ บอกแม่สิ
ได้เมื่อวานไม่ใช่เมื่อเช้า
ไม่ที่น้องน้องอะไรนะไปข่วนใครนะหืม
เพื่อนน้องชื่อว่าวาวา
น้องไปทำอะไรพูดสิ
ก็ตอนนั้นเขากวนน้องก่อนไง
กวนยังไง บอกแม่สิทำไม อ่ะพูดพูดก่อนทำไมคะ
ก็เขากวนจนน้องหงุดหงิดนะ
กวนยังไงอะคะลูก
โอ้ยบางทีก็ดึงผมน้องจะไม่หงุดหงิดได้ไงล่ะ
แล้วทำไมหนูไม่บอกครูว่าเพื่อนดึงผมล่ะลูกหืม
แล้วตอนน้องเอาผ้าห่มคลุมทั้งตัวไปเลยแล้วเพื่อนก็เอาผ้าห่มออกอะ
เหรอ
วันน้องจะน้องหงุดหงิดเลย
แล้วน้องไปทำอะไรเขาบอกคุณแม่สิ อืม
น้องก็แค่ขวัญ
น้องตั้งใจไหม
ไม่ได้ตั้งใจ เพราะตอนนั้นน้องหงุดหงิด
น้องไม่ทำเพื่อนนะลูกนะ
อืม
น้องก็บอกคุณครูว่าเพื่อนทำอะไรนะ
อืม
หืม
แล้วตอนแรกเปิ้ลก็หยิกน้องด้วยเนาะ
คนไหนหยิก
ก็ เพื่อนที่น้องขวัญนั่นแหละ
ทำไมถึงหยิกแล้วทำไมหนูไม่บอกครูล่ะคะลูก
อืม อืม
หืม
น้องแก้เอาเองแล้ว
น้องจะไปแกล้งเอาเองได้ยังไง อ่ะทีแรกมันเกิดอะไรขึ้นนะพูดให้คุณแม่ฟังสิ
เอาจะพูดยังไง
เอาพูดอีกรอบนึง มันเกิดยังไงเอาพูดพูดดีๆอีกรอบนึงสิเป็นยังไงนะ
ตอนนอนน่ะเพื่อนเพื่อนนอนตอนน้องจะนอนน่ะเพื่อนก็เรียกชื่อน้องแล้วน้องก็ไม่สนใจก็เรียกต่อไปอีกจนแล้วจนหยุดแล้วต่อไปก็ดึงผมน้อง
แล้วยังไงอีก
แล้วก็แล้วก็หยิกน้องด้วย อืม แล้วก็ดึงเสื้อน้องด้วยตอนน้องหันหลังอ่ะ
อืม
จนน้องทนไม่ไหว แล้วน้องก็เลยข่วนไง
น้องไปข่วนได้ยังไงเล็บสั้นจะตาย ไม่เอานะลูกนะต่อไปไม่เอานะคะ